บ่แม่นมาเว้าให้ย้าน แต่อยากมาเล่าให้ฟัง สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับพ้อกับลุงดมในรายการลุงดมเล่าเรื่องผีมื้อนี้รายงานตัวคุณผู้ฟังครับ สิบเก้านาฬิกาวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์พ้อคุณผู้ฟังอยู่นี่ฝากคุณผู้ฟังกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจผู้จัดครับฝากคุณผู้ฟังคือเก่าครับลุงดมเป็นคนเล่าคุณผู้ฟังเป็นคนฟังกับเรื่องจริงเหตุการณ์จริงครับ มื้อนี้ลุงดมสิพาคุณผู้ฟังมาฟังเรื่องราวของคนที่เกิดในปีม้าในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับเรื่องราวเหตุการณ์สิเป็นจังไดไปฟังพร้อมๆกันครับคุณผู้ฟัง คนเฒ่าคนแก่เมื่อสมัยก่อนเคยเว้าว่า คนที่เกิดในปีม้านี่แหละเป็นคนที่มีชีวิต บ่เคยหยุดนิ่ง ต่อให้ล้มก็ลุกไวครับ ต่อให้จน ก็บ่ยอมจนไปตลอดชีวิตเพราะว่าม้านี่เกิดมาเพื่อวิ่งเท่านั้นเอง บ่แม่นว่ายืนมองโชคชะตาเจ้าของแบบเฉยๆบ่ได้อยู่นิ่งๆครับ มื้อนี้ลุงดมสิมาเล่าเหตุการณ์คนที่เกิดในปีม้า ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ตั้งแต่มื้อที่แรกเกิด ที่ลืมตาดูโลก จนถึงบั้นปลายของชีวิตของคนที่เกิดปีม้าครับ เรื่องราว บ่ว่าสิเป็นการงานการเงินความความรักครอบครัวและบั้นปลายชีวิต ฟังกันยาวๆเลยครับคุณผู้ฟังเพราะว่านี่คือชะตาของคนที่เหนื่อยก่อน รวยทีหลังเพิ่นว่าแบบนี้ครับ เด็กน้อยที่เกิดในปีม้า เพิ่นว่าเด็กน้อยที่เกิดในปีม้านี่แหละ เพิ่นบอกว่ามีกรรมเก่าและไฟอยู่ในใจนั่นเอง คนที่เกิดปีม้า ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามความเชื่อโบราณครับคุณผู้ฟัง เพิ่นถือว่าเป็นปีม้าไฟหรือว่าม้าทอง เป็นยุคทองของคนปีนี้เอง คือม้าเนี่ยที่มีพลังแฮง ใจฮ้อนแต่ใจสู้ครับ ในวัยเด็กของคนที่เกิดปีม้าครับเป็นเด็กน้อยที่ซนดื้อเงียบ บ่ใครอยู่ซื่อๆดอกบ่นิ่ง แต่ฉลาดเอาตัวรอด แต่บ่ค่อยยอมกดบ่ยอมผู้ใด เป็นคนที่บ่ยอมคน มักโตมากับคำว่า เด็กน้อยคนนี้เลี้ยงยาก แต่เอาตัวรอดเก่ง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณเมื่อสมัยก่อนเพิ่นเว้าให้ฟังแบบนี้ครับ หลายคนอยู่ในวัยเด็ก เป็นเด็กน้อย ต้องซอยครอบครัว ให้เร็วขึ้น เพราะว่าเห็นความลำบากมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องใช้หนี้กรรม หนี้กรรมเก่าแทนพ่อแทนแม่บางอย่าง เด็กน้อยคนที่เกิดในปีม้านี่แหละ จุดนี้เองครับคุณผู้ฟัง ทำให้คนที่เกิดปีม้าโตเร็วกว่าคนอื่นเขา โตเร็วใหญ่เร็วกว่าหมู่พวกเพื่อนฝูง ตอนที่อยู่ในวัยเรียนครับคุณผู้ฟังเขามาสู่ในวัยเรียน ใจนี่บ่ชอบอยู่ในกรอบ แต่หัวไวเป็นคนหัวไวบ่มักตีกรอบแต่เป็นคนหัวไว วัยเรียนครับของคนที่เกิดปีม้า มัก บ่แม่นเด็กเรียนเก่งที่สุด บ่แม่นเด็กเด็กที่เรียนเก่งที่สุดแต่เป็นเด็กที่หัวไวกว่าคนอื่นเขา ถ้าเรียนในกรอบเขาบอกว่าเบื่อบ่อยากเรียน ถ้าลงได้ลองมือทำ เก่งเกินคาดเก่งกว่าคนอื่นเขาครับ ครูบางคนสิมองว่าเด็กน้อยคนนี้ บ่เอาไหนบ่เอาทาน บ่ใส่ใจเรียน แต่พอออกจากโรงเรียนเท่านั้นแหละครับ กลับเอาตัวรอดเก่ง กว่าเพื่อนร่วมรุ่น กว่าคนอื่นเขาครับ จุดที่ต้องระวังระวังสำหรับคนที่เกิดปีม้า เพิ่นบอกว่า คบเพื่อนผิด เชื่อคนง่าย ใจร้อน ตัดสินใจเร็วเกินไป ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ครับชีวิตสิเริ่มเปิดทางให้สิมองเห็นอนาคตอย่างชัดเจน วัยเริ่มทำงานครับสำหรับคนที่เกิดปีม้าวัยเริ่มทำงานเหนื่อยแทบขาดใจ แต่บ่ตายเพิ่นว่าแบบนี้ครับ คนที่เกิดในปีม้านี่ บ่ใครได้งานสบายๆตั้งแต่แรกหรอกครับ ช่วงอายุตั้งแต่อายุยี่สิบสองปีถึงสามสิบปีคือช่วงที่ วิ่งหนีความจนนั่นเอง เปลี่ยนงานก็บ่อย ทำงานหนัก กว่าที่เงินสิได้มา เหนื่อยแต่บ่กล้าหยุดครับเพราะว่าในใจคิดอย่างเดียวคือ กูต้องรอดกูต้องรอดเท่านั้นเองครับคุณผู้ฟัง หลายคนครับอยู่ในช่วงนี้ เคยคิดว่าชีวิตตัวเองเนี่ย มันคือลำบากแท้ลำบากกว่าหมู่พวกเพื่อนฝูงคนอื่นเขาคือสบายบัดเจ้าของคือลำบากแท้ แต่จำไว้นะครับ ปีม้าลำบากก่อนสบายที่หลังครับ ในสมัยที่ ช่วงที่มีการเงิน เงินมาไวไปไว แต่บ่จนแบบถาวรครับ ในระหว่างช่วงนั้นเวลานั้น เรื่องการเงินของคนที่เกิดปีม้ามีคำโบราณว่า ม้าบ่อดตาย แต่บ่ค่อยมีเงินเก็บ ตอนที่ยังวิ่งอยู่ตอนที่ยังทำงานอยู่บ่ค่อยมีเงินเก็บดอก ช่วงต้นชีวิต เพิ่นบอกว่าหาเงินเก่ง ใช้เก่ง ใจใหญ่ใจนักเลงเพิ่นเว้าแบบนี้ครับ เงินมันนี่มักสิหมดไปกับ คนอื่นบ่ว่าสิเป็นครอบครัว คนรักเพื่อน ภาระที่บ่แม่นตัวของเจ้าของต้องรับแบกรับภาระแทนคนอื่นเขา จุดเปลี่ยนการเงินจริงๆแล้วของคนที่เกิดปีม้าจะอยู่ในช่วงอายุระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีครับคุณผู้ฟัง ถ้าคนปีม้านี่รู้จักเก็บ รู้จักลงทุน เลิกใจดีเกินไป จะมีเงินก้อนใหญ่ มีทรัพย์สิน มีที่ดิน มีบ้าน มีรถ ช้าหน่อย แต่ก็มั่นคงกว่าคนอื่นเขาครับ มาถึงด้านความรักของคนที่เกิดปีม้า ความรักนี่เป็นรักแรง เจ็บแรง แต่บ่เดียวดายครับ ความรักของคนที่เกิดปีม้า คือเรื่องที่ทำให้ยิ้มสุด เจ็บสุดๆ ยิ้มสุดๆ เจ็บสุดๆ นั่นเอง คือฮักผู้ใดก็ฮักจริง ทุ่มจริง หึงแรง เสียใจแรง นั่นก็คือคนที่เกิดปีม้า หลายคนเคยผิดหวังครั้งใหญ่ที่ผ่านมาในชีวิต จนบ่อยากฮักผู้ใดอีกแล้ว แต่ดวงปีม้าบ่แม่นดวงเดียวดาย บ่ได้อยู่ผู้เดียว คู่แท้ของคนที่เกิดปีม้ามาช้าแต่มาแล้วอยู่ยาวๆไปเลยครับคุณผู้ฟัง คู่ของคนที่เกิดปีม้ามักเป็นคนใจเย็น คู่ของคนเกิดปีม้าครับ ฟังให้ดีนะครับ เป็นคนที่ใจเย็นอดทน เข้าใจ ค่อนข้างที่ดึงสติ ดึงเฮาไว้ รั้งเฮาไว้ เป็นคนแบบนั้นครับ อันนั้นคือคู่แท้แบบนี้ของคนที่เกิดปีม้า ชีวิตของคนที่เกิดปีม้าสินิ่งขึ้นทันทีครับ เมื่อเจอเนื้อคู่แบบนี้ ทางด้านครอบครัวละเป็นเสาหลักของครอบครัวโดยที่บ่รู้ตัวครับ คนที่เกิดในปีม้าเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวโดยที่บ่รู้ตัว คนเกิดปีม้ามักเป็นเสาหลักของบ้าน รับภาระแทนพ่อแทนแม่ ดูแลพี่น้อง เสียสละมากกว่าที่เว้าออกมา บ่เว้าหลาย แต่ก็เสียสละ บางคนรู้สึกว่า เป็นหยังน้อ ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นหลายขนาดนี้ติวะ เว้าแบบนี้ครับ แต่ความเชื่อทางโบราณเพิ่นเว้าไว้ว่า คนที่เกิดปีม้าเกิดมาเพื่อพยุงคนอื่น บุญสิย้อนกลับไปในบั้นปลายของชีวิต ทางด้านวัยกลางคนครับ ชีวิตเริ่มนิ่ง โชคเริ่มเปิดครับ คุณผู้ฟัง ในช่วงอายุตั้งแต่ สี่สิบ ถึง ห้าสิบห้า ปี คือช่วง ทองของปีม้านั่นเอง ผู้ใดอยู่ในวัยนี้ครับ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี เป็นปีทองเลยทีเดียว งานเริ่มมั่นคง เงินเริ่มเหลือ คนเริ่มให้เกียรติ ชื่อเสียงเริ่มเข้ามาครับ ผู้ใดเฮ็ดธุรกิจสิรุ่งสิดี สิเริ่มเห็นผลชัดเจน ผู้ใดทำงานประจำสิดีครับ แล้วก็สิได้ตำแหน่ง หรือว่ามีรายได้เสริมจากการทำงานเสริมนั่นเอง สำหรับเรื่องสุขภาพครับคุณผู้ฟัง ระวังเรื่องความดัน แล้วก็หลัง ขา เส้นเอ็น เพราะว่าคนที่เกิดปีม้า แล่นหรือว่าเดินมาตลอดทั้งชีวิต ร่างกายเริ่มเอาคืน เริ่มทวงคืนแล้ว บั้นปลายของชีวิตของคนที่เกิดปีม้า บ่รวยเวอร์ บ่ลำบากครับ บั้นปลายของชีวิตของคนที่เกิดปีม้านี่ บ่แม่นดวงมหาเศรษฐี แต่เป็นดวงบ่อด บ่จน บ่เดียวดาย สิมีบ้าน มีคนในครอบครัว มีคนเคารพ มีบุญจากการซอยคนอื่นมาตลอดชีวิต หลายคนได้อยู่กับลูกกับหลาน คนที่เคยซอยไว้นั่นแหละครับ คำโบราณเพิ่นบอกว่าหมาแก่บ่ถูกทอดทิ่ม เพราะว่ามันเคยพาคนอื่นไปรอดตลอดรอดฟัง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเต็มเรื่องรายละเอียดปลีกย่อย คุณผู้ฟังก็อยู่กับความเชื่อ คุณผู้ฟังไปพิจารณาเอาก็แล้วกัน ถ้าคนที่เกิดปีม้าในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้บอกได้เลยว่าจำไว้นะครับ คุณบ่ได้เกิดมาเพื่อชีวิตที่มันแบบเรียบง่าย แต่เกิดมาเพื่อชีวิตที่รอดอีหลีรอดจริงๆ เหนื่อยก่อนแต่บ่แพ้ ช้าหน่อยแต่มั่นคง ถ้ามื้อนี้คุณยังลำบากอยู่ ยังบ่สำเร็จ ยังเหนื่อยอยู่ ขอให้รู้ไว้ว่าม้าบ่เคยหยุดนิ่ง ชะตายังคงตัดสินอีกต่อไป อันนี้ก็เป็นคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่เมื่อสมัยก่อนเพิ่นทำนายทายทักไว้ คุณผู้ฟังก็ไปพิจารณาเอาเป็นความเชื่อและศรัทธาของส่วนบุคคลครับ ขอบคุณห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ด เล่าโดยลุงดมเล่าเรื่องผีมื้อนี้มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับคนที่เกิดปีม้ามื้อนี้ฝากคุณผู้ฟังกด ซับสไครบ์ กดแจ้งเตือน เป็นกำลังแรงใจผู้จัดครับ ฝากคอมเมนต์สำหรับคุณผู้ฟังที่มีคอมเมนต์ดีๆ หรือว่าคอมเมนต์อยากแนวสร้างสรรค์ก็ฝากมาใต้คลิปนี้ใต้วิดีโอนี้ครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไปแล้วครับ ลาคุณผู้ฟังไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ